พุ่งกระจายอย่างมหาศาล
ถอดรองเท้าเลยนะ
ด้วยแรงดึงดูดระหว่างมวลทำให้กลุ่มก๊าซและละอองฝุ่นมารวมตัวกัน เกิดเป็นจักรวาลที่ประกอบไปด้วยกาแล็กซี่กว่า สองแสน กาแล็กซี่ ทางช้างเผือกเป็นชื่อกาแล็กซี่หนึ่ง
อย่าทายอย่าทาย
ที่กำลังเคลื่อนที่หนีออกไปอย่างรวดเร็ว มีลักษณะคล้ายแผ่นดิสก์ขนาดใหญ่ของมวลก๊าซร้อน และละอองฝุ่นส่วนหนึ่งที่หมุนรอบตัวเองอย่างช้าๆในระยะแรก และเกิดการหดตัวต่อเนื่องจากแรงดึงดูดในเวลาต่อมาทำให้มวลมีขนาดเล็กลง ความร้อนเพิ่มมากขึ้น และหมุนรอบตัวเองเร็วขึ้น เกิดเป็นจุดศูนย์กลางที่มีความร้อนกว่า สิบ ล้านองศาเซลเซียส จนกระทั่ง กลายเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนมวลที่หมุนวนอยู่รอบนอกนั้น ได้หมุนรอบตัวเองอยู่ห่างๆ และเมื่อเริ่มเย็นลง ได้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ เกิดเป็นระบบสุริยะจักรวาลขึ้น โลกเป็นดาวเคราะห์ที่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สามของระบบสุริยะจักรวาล มีดวงจันทร์หนึ่งดวงเป็นบริวาร โลกบรรพกาลเมื่อแรกเริ่มประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน มีผิวที่ร้อนระอุอยู่ในสภาพของของเหลวและก๊าซ มีดาวหาง ดาวเคราะห์น้อย หรือสะเก็ดดาวจำนวนมากพุ่งชน เนื่องจากชั้นบรรยากาศที่เบาบาง
ขอดูดาว
เมื่อโลกเริ่มเย็นลงและแข็งเป็นหย่อมๆ บรรยากาศเริ่มหนาแน่นขึ้น
ต่อไปแล้วก็เลื่อนเหรอ
ไอน้ำเริ่มกลั่นตัวเป็นฝนและตกลงมาบนผิวโลก ก่อเกิดเป็นมหาสมุทรและทวีป
นี่คือ
กระทั่งเมื่อ สามพันเจ็ดร้อย ล้านปีก่อน เมื่อสภาพแวดล้อมโลกเหมาะสมต่อการกำเนิดสิ่งมีชีวิต
ตอนนี้ยังมีไดโนเสาร์ คนอยู่ไหนเป็นนกเหรอ นกไม่โดน อะไรอ่ะ
แบคทีเรียขนาดเล็กที่ดำรงชีวิตแบบไม่ใช้ออกซิเจน เป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในทะเล เรียกว่าไซยาโนแบคทีเรีย หรือ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สามารถสังเคราะห์แสงได้ และผลิตก๊าซออกซิเจนออกมามากมาย จนเกิดเป็นชั้นโอโซน และบรรยากาศที่มีออกซิเจน มหายุคของสิ่งมีชีวิตเริ่มแรก เริ่มต้นเมื่อ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก่อนหน้านี้ ได้วิวัฒนาการมาเป็นสัตว์คล้ายแมงดาทะเล เผ่าพันธุ์ปลา
ปลาอะไร ปลาอะไรนะกับโต ปลาอะไรแม่
พืชบนบก สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก
สัตว์บก ชื่อว่าอะไรแม่ อันนี้คืออะไร
สัตว์เลื้อยคลาน
อันนี้คือตัวอะไร
สัตว์เลื้อยคลานชนิดแรก
แก อันนี้คืออะไร
ก่อนที่จะสิ้นสุดยุคด้วยภัยพิบัติธรรมชาติ นำมาซึ่งการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คืออะไร เมื่อกี้หนู ไดโนเสาร์เริ่มร้อน